แจ้งข่าวด่วนประชาชนทั่วประเทศประจำวันนี้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สำคัญมากๆ เกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทยทุกกลุ่ม รีบฟังด่วนก่อนพลาดค่ะ ใครไม่ดูอาจจะพลาดและต้องมานั่งเสียใจภายหลังได้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าแอดมินไม่เตือนค่ะ เอาละค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว เชื่อว่าหลายๆท่านก็อยากจะทราบแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องอะไร สำคัญมากขนาดไหน เอาเป็นว่าใครอยากรู้ รีบตามไปฟังรายละเอียดในคลิปนี้ด่วนๆกันเลยค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดประจำวันนี้นะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสารสำคัญ เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ จากกองทัพภาคที่สอง มาแจ้งให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึงกันค่ะ ก็คือล่าสุดนะคะ ทางกองทัพภาคที่สอง เขาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระวังโดนมิจฉาชีพ หลอกให้โอนเงินร่วมบริจาค สร้างกำแพงให้กับทหารค่ะ โดยทางกองทัพภาคที่สองและหน่วยงานราชการต่างๆ ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าไม่มีนโยบายต่อเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด ทั้งหมดนั้นคือกลลวงของมิจฉาชีพ เพื่อที่จะหลอกลวงให้ประชาชนโอนเงินเท่านั้น จึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อ และอย่าโอนเงินเด็ดขาดนะคะ จึงประกาศมาเพื่อทราบค่ะ นี่นะคะ ทั้งหมดนี้คือประกาศแจ้งเตือนประชาชน ให้ระวังมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงินร่วมบริจาคสร้างกำแพงให้กับทหาร ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากกองทัพภาคที่สองค่ะ คือแอดมินจะบอกว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรา มีมิจฉาชีพระบาดหนักมากนะคะ ยิ่งตอนนี้เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้พวกมิจฉาชีพฉวยโอกาสสวมรอยแอบอ้างหน่วยงานราชการบ้าง แอบอ้างมูลนิธิต่างๆบ้าง หลอกรับบริจาค เพื่อหลอกให้ประชาชนโอนเงินนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว หากใครไม่อยากตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ ถูกหลอกให้โอนเงินนะคะ ขอให้ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการ หรือแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ และหากใครต้องการบริจาคเงิน หรือสิ่งของ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ที่กำลังประสบภัย จากเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชา สามารถบริจาคได้ที่หน่วยงานราชการ หรือมูลนิธิของหน่วยงานราชการที่เชื่อถือได้เท่านั้นนะคะ ห้ามบริจาคตามเพจ Facebook หรือว่า TikTok ที่ไม่มีความน่าเชื่อถือเด็ดขาด ไม่งั้นท่านอาจจะโดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน เสียเงินฟรีได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมิน และช่องสาระร้อยแปดค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลข่าวสารที่แอดมินนำมาแจ้งในวันนี้ จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ สุดท้ายนี้แอดมินรบกวนฝากพี่น้องประชาชน ช่วยกันกดแชร์คลิปข่าวสารนี้ออกไปให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ และแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนท่านอื่น ๆ ให้ได้รับชม และรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกัน จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพค่ะ ขอบคุณค่ะ